สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เฮียป๋องพามาดู ต้นไม้มงคลของเฮียป๋อง ซึ่งมาเสริมทัพเข้ามาใหม่ พอดีคนรู้จักกันก็เอามาขาย ขายถูกๆ มาช่วย ขายที่โรงพยาบาลสิริกิติ์ เกษียณนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำไม้ มงคลไม้สวยงามไม้อะไรที่มีอยู่ เอามาขายสนุกสนานเพื่อได้คุยกันนั้นคนนี้ นี่ครับ นี่ก็เป็นเล็บคุดด่าง ตัวนี้ก็เป็น สับปะรดสี สับปะรดสีตัวนี้ ก็มีลูกด้วย ที่จริงผม ซื้อตัวนี้แก บอกว่านี่หลายหน่อเลย ออกหน่อเพียบ แถมมีดอกด้วยเนี่ย ดอกเขาก็สวยงาม สีแดง สีแดงสดใส เพราะมันเป็นสามสีดอกมัน นี่เป็นสีสุดท้ายแล้ว การออกดอกและดอกทนแข็งแรง นี่ก็ซื้อมา ซึ่งไม่ได้แพงอะไรมากมาย เล็บคุดนี่ก็มีประโยชน์เยอะ ผมมองในด้านว่าความสวยงามเนี่ยมันสวยงามอยู่แล้วแหละ เป็นมงคล เป็นมงคล ชื่อเล็บคุดเป็นมงคลอีก แถมใบเนี่ย ใบที่เราเห็นเนี่ยครับผม ใบที่เราเห็นเนี่ยนำไปรับประทานได้ และเป็นไม้ฟอกอากาศ อะไรพวกเนี้ยก็รู้ๆกันอยู่ ที่เน้นเลยผมไปปลูกในสวนผมก็ ต่อไปถ้าเกิด ผมทำเป็นรีสอร์ททำเป็นอะไรที่พัก ก็ผมจะเอาพวกเนี้ยมาทำเป็นอาหาร เอาของในสวนเนี่ยให้ลูกค้าไป ตัดมา อยากทานอะไร ผมสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ อาหารไทย อาหารเทศ อาหารจีน มาประยุกต์เป็นแนว food fusion ไป ไม้อะไรที่ พวกหนอนพวกอะไรกินได้ก็เรากินได้เนาะ เกตง่ายๆสับปะรดสีเนี่ยผมเป็นคนที่ ค่อนข้างจะขี้เกียจก็เลยปลูกสับปะรดสี ปลูกทิ้งปลูกขว้างปลูกอะไรให้น้ำบ้างไม่ให้น้ำบ้าง มันก็อยู่ของมันได้ ตัวนี้ก็เป็นตระกูลสับปะรดสีเหมือนกัน ชอบมันมีดอกแล้วแตกกอได้หลายแบ่งปัน แล้วก็สองตัวนี้ ก็สวยงาม เป็นตระกูลไม้เลื้อยไม้มงคลเหมือนกัน ตัวนี้ รดน้ำวันละ ตัวนี้มันเขาบอกว่าจะเป็นใบใหญ่ ใหญ่มาก ราคาไม่สูง ตอนนี้ไม่ราคาไม่สูงยิ่งพอเลยหน้าฝนไปแล้วราคาต้นไม้จะตกต่ำลงไปอีก ก็สะสมไว้ ให้ไปปลูกลงดินเหมือนกันในกลุ่มพวกบอนต่างๆ มันคง สร้างความชุ่มชื้นสร้าง อะไรมันไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ว่าเฮียป๋องยาต้นไม้ไปทำอาหารได้จริงไหม ในช่องเฮียป๋องนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ